ทุกคนคะนี่คือร้านสเต็กเจ้าเก่าแก่ของเขาใหญ่เปิดมานานกว่า 20 ปีแล้วค่ะ ร้านเขามีชื่อว่า KP Steak เขาใหญ่ และถ้ามาช่วงนี้นะคะ อากาศคือเย็นสบายน่ามาเที่ยวสุดๆค่ะ ตัวร้านสเต็กนะคะ ตั้งอยู่ติดกับปั๊มเชลกม2ของถนนธนรัตน์ทางขึ้นเขาใหญ่เลยค่ะ ส่วนเรื่องของเมนูนะคะ เขาไม่ได้มีแค่สเต็กค่ะ มีทั้งอาหารไทย อาหารจานเดียว อาหารยุโรป แล้วก็อาหารจีนเลย ซึ่งเมนูแรกที่แพรจัดนะคะ เป็นเมนูโปรดเลยค่ะ เมนู Smoke Ham ส่วนนี้จะเป็น pork chop ผสมกับหมู 3 ชั้นนะคะ หอมกลิ่นลมควันที่สำคัญนะในจานจะมีสลัดกองโตมาให้ด้วยค่ะ ส่วนอันนี้จะเป็นขนมปังกับเนยค่ะ เขาจะเสิร์ฟให้เวลาเราสั่งเมนูสเต็กนะคะ ซึ่งสเต็กตัวแรกที่แพรสั่งจะเป็นสเต็กโคขุน ตัวนี้เนื้อคือนุ่มมากไม่เหนียวเลยค่ะ จานหนึ่งหนักประมาณ3ขีดครึ่ง แนะนำให้สั่งมากินคู่กับน้ำจิ้มแจ่วได้เลยนะคะ แต่ถ้าใครชอบทานหมูนะคะ แพรแนะนำเมนูสเต็ก pork chop เลยค่ะ ของร้านเนี้ยหมูนุ่มฉ่ำมาก แล้วก็มีน้ำเกรวี่มาให้ทานคู่กันด้วย ชิ้นใหญ่เนื้อหนาแถมนุ่มสุดๆ ชอบมากค่ะ ถัดมานะคะเป็นเมนูซุปทรัฟเฟิล ตอนเปิดฝาออกมานะคะ คือได้กลิ่นหอมทรัฟเฟิลก่อนเลยค่ะ แนะนำให้กินคู่กับขนมปังเนยกระเทียมที่เขาเสิร์ฟมาคู่กันเลยนะคะ ส่วนจานต่อมานะคะ เป็นสปาเกตตี้หอยเชลล์ผัดกระเทียมพริกแห้ง หอยเชลล์ตัวใหญ่เส้นนุ่มหนึบกำลังดีเลยค่ะ และอีกหนึ่งเมนูที่ห้ามพลาดนะคะ ก็คือราดหน้าคะน้าฮ่องกงเส้นกรอบ วันนี้แพรสั่งเป็นแบบหมูนะคะ เวลากินแล้วจะปรุงน้ำราดหน้าก่อน เสร็จแล้วก็เอามากินคู่กับเส้นกรอบๆแบบนี้ได้เลย อันนี้อยากให้ลองโฟกัสชิ้นหมูค่ะ ชิ้นใหญ่มาก ส่วนเส้นกรอบนะคะ ก็คือทอดมากรอบดีเลยค่ะ กินคู่กับน้ำราดหน้ารสชาติกลมๆถัดมานะคะเป็นกุ้งแช่น้ำปลาค่ะ ที่ร้านเขาจะใช้กุ้งแชบ๊วยตัวใหญ่เอาไปลวกจนสุกแบบนี้นะคะ และนอกจากอาหารนะคะ ที่ร้านนี้เขามีเมนูเครื่องดื่มกับขนมด้วยค่ะ เมนูแรกที่เราสั่งมานะคะ เป็นน้ำส้มคั้นสด เขาจะเสิร์ฟมาในถังแช่น้ำแข็งแบบนี้เลย น้ำส้มคือเย็นเจี๊ยบหวานฉ่ำชื่นใจเลยนะคะ ถัดมาเป็นเมนูอเมริกาโน่น้ำมะพร้าว ที่ร้านนะคะ เขาจะใช้มะพร้าวเฉาะแล้วก็ใส่เนื้อมะพร้าวอ่อนมาแบบเต็มแก้วเลย และอีกเมนูที่ห้ามพลาดนะคะ ก็คือเมนูครัวซองกับ dirty สูตรของทางร้านค่ะ dirty ของเขานะคะ จะเป็นนมสูตรพิเศษ รสชาตินมคือมันนัวสุดๆค่ะทุกคน ส่วนอันนี้นะคะเป็นครัวซองค่ะ มีทั้งแบบเนยสดกับอีกตัวหนึ่งจะเป็นครัวซองโฮลวีตนะคะ ให้โฟกัสความกรอบแล้วก็ความยืดของแป้ง ส่วนตัวนะคะ ขอชมครัวซองของร้านนี้เลยค่ะ แป้งมีความหอมเนยอบมาแบบร้อนๆ โดยเฉพาะครัวซองโฮลวีตนะคะ แป้งไม่มีความหยาบไม่มีความกระด้างเลย พอกินเสร็จนะคะ ตบท้ายด้วยน้ำส้มยูสุโซดาอีกแก้ว และที่ร้านนะคะเขามีเมนูแตงโมแช่เย็นให้ฟรี1จานด้วยค่ะ ได้ทุกโต๊ะเลยนะคะ ใครไปเที่ยวเขาใหญ่ลองแวะไปทานกันดูนะคะ ร้านเปิดทุกวันตั้งแต่ 8 โมงถึง 3 ทุ่มเลยค่ะ